ตัวนี้นะครับตัวนี้มันกระจายข้างในอยู่แล้ว ตัวนี้ก็คืออยากจะให้วัดอันนี้ไม่เกี่ยวนะ แต่ตัวนี้อันนี้คือขดลวดความร้อนที่อยู่ภายในของมัน ในขดลวดความร้อนวัดคู่นี้นะ วัดเราก็ได้หาค่าโอห์มออกมาได้เท่าไหร่ เอาปลายมันจิ้มอย่าเอาไปข้างๆแตะนะเอาปลายมันเวลาเราวัดเราจะเอาปลายมันจิ้มเข้าไปในส่วนที่เราจิ้มได้อย่างเงี้ย ถ้าเราแตะข้างๆมันก็จะหัก นะจิ้มเข้าไปจิ้มเข้าไป โอเคแล้ว เราอ่านค่ามาดู ตัวนี้
8.8 8
ขดลวดความร้อนอยู่สองเส้นนี้
8.0
8.0
ตัวนี้ขดลวดความร้อนอยู่สองตัวนี้นะครับเวลาวัดวัดตรงนี้นะ อันนี้ ฝั่งไหนก็ได้ ฝั่งไหนก็ได้ ถูกไหม
8.0 8
นี่เห็นไหมไม่ขึ้นอันนี้ขดลวดเสีย
อ๋อ
ก็เดี๋ยวรื้อออกมา มาดูว่าข้างในมีอะไร นะครับตัวนี้วัดไม่ได้ตัวนี้วัดคนนี้ถึงว่า
ขดลวดเสียแล้ว แต่ทองแดงมาเร็ว
คือ0 โอห์มค่าที่2คือค่าที่ไม่อะไร ไม่แตะกันเลยใช่ไหมครับก็คือค่าที่มัน ค่าทางสูงมากจนกระทั่งไม่สามารถวัดอะไรได้เลย ทางนี้ที่หานี่มาให้เพราะหนึ่งเนื่องจากว่าวัดแล้วมันมีค่าขึ้นมา
เผื่อเครื่องเสียลองใหม่
โอ้ยเขาซื้อมาใหม่ๆเลย
ตัวเลขขึ้นมาครับเพราะฉะนั้นตัวเลขค่าที่ขึ้นมาก็คือค่าของความต้านทานของอุปกรณ์ไฟฟ้านั้นๆที่เราวัดได้
เงียบที่
นะมีหน่วยเป็นอะไร
อ้อม
โอห์มนะมันเราวัดค่าโอห์มมาค่าโอห์มมาขึ้นไหม
อาจารย์จะไม่ทวนโอมให้ผมฟังสักรอบ ทำไม
อ่านค่า
ทวนโอม
ค่าได้
ณเวลานี้คือการทดลองเท่านั้น
ใส่กี่โอห์มอ่านค่าได้ 104.4เก็บค่าไว้สมุดไหม
ไปใส่
เดี๋ยวเราจะค่าต่างๆที่เราได้มาเราทำการอะไร บวกลบคูณหารกันเพื่อเราจะได้ย้อนกลับไปหา กำลังไฟฟ้าของอะไรของอุปกรณ์มัน
ส้ม ส้มสอง แดงส้มส้มสาม
เอาเมื่อกี้ก็บอกแล้วไม่เหรอ
สาม
ฮะ
ฮะ
กี้ก็บอกแล้วค่า ความต้านทาน 32 โอห์ม ใช่ไหม เพราะดิจิตอลมันวัดออกมาแล้วไง
ไม่ผมก็จะลองคิดดูว่ามันตรงกันหรือเปล่า นี่326ใช่ไหมพี่ ส้มสามส้มสาม สามสาม